อุปกรณ์สินค้าที่สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นเมม GSM นะครับ เพิ่มความคมชัดให้กับเกม พี เอส ทู นะครับ แต่ไม่ได้ทำให้เกม พี เอส ทู มีความระดับภาพถึง Full เอช ดี หรือ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า พี เอส ทู มันทำได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วตัวเกมเกมก็ทำได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ดังนั้นมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วครับ แต่ตัวนี้เพิ่มความคมชัดจากเดิมนะครับ ให้ สี่ร้อยแปดสิบ คมชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนจะดูแตกต่างไม่แตกต่าง อันนี้อยู่ที่สายตาของของคนเล่นนะจริงๆ ก็คือผมดูก็แตกต่าง บางท่านก็ดูแตกต่างนะครับอ่ะ เมม GSM ตัวนี้ใช้ได้กับเครื่อง พี เอส ทู รุ่น เก้า กับรุ่น เจ็ด นะครับ ได้สองรุ่นเลยนะครับ เสียบเมม GSM ที่ช่อง Save พี เอส ทู ช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ ขั้นตอนการบูตมีอยู่อย่างเดียวนะครับ วิธีเดียว แต่มีอยู่สองแบบ แบบแรกคือแบบปิดฝา แบบที่สองคือเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่องนะครับ แบบวิธีแรกเนี่ย ถ้ากรณีใช้วิธีนี้แล้วเปิดเครื่องบูตแล้วเข้าเกมแล้วแต่มันเข้าไม่ได้ไม่มีภาพขึ้น ก็ให้ใช้วิธีที่สองคือเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนทำการบูตขั้นตอนเรียบร้อยใส่แผ่นปิดฝาเข้าเกมนะครับอ่าถ้าแบบแรกไม่ได้ก็เอาแบบเปิดฝาก่อนนะครับ ถ้าลองทั้งสองอย่างทั้งปิดฝาเปิดฝาแล้วยังไม่ได้แสดงว่าเกมนั้นมันไม่สามารถใช้กับเมมตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้รองรับทุกเกมนะครับงั้นเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ วิธีแรกก็คือปิดฝาก่อนทำการขั้นตอนบูตเลยครับ เปิดเครื่องได้เลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ต่อสัญญาณต้องเป็น พี เอส ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้นะครับ หรือสาย component ห้าหัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับเดี๋ยวผมปิดเสียงหนึ่งส่วนสาย เอ วี แบบนี้นะครับ เหลืองขาวแดงสามหัวใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเข้าโปรแกรมเข้าเกมแล้วภาพมืดไปเลยครับ เพราะว่าสาย เอ วี มันรองรับแค่ สองร้อยสี่สิบ ความละเอียดเท่านั้นนะครับ ใช้ไม่ได้อ่ะมาเริ่มขั้นตอนการบูตนะครับ ผมปิดฝาก่อนนะวิธีที่หนึ่งเมนูนะครับ หน้านี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาอื่นเปลี่ยนก่อนนะครับ ถ้าเปลี่ยนไม่เป็นสอบถามได้เดี๋ยวผมบอกให้ครับเมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องดันอะไรทั้งสิ้น ให้เลือกแค่กดปุ่มกากบาทนะครับปุ่มนี้เลย ดูจากตรงนี้ที่มันเขียนกากบาท enter นั่นแหละครับ ถ้าของคุณเป็นวงกลม enter ก็กดวงกลมแทนนะครับ มันจะเห็นรูป mem save พี เอส ทู ที่เราเสียบอยู่เห็นไหมครับ ถ้าไม่โชว์ให้เสียบใหม่นะครับ เพราะบางทีขั้วมันหลวมนะครับ แต่เมมของเราใช้ตัวใหม่นะครับ แกะจากห่อเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นมือสอง เป็นมือใหม่เลยทำใหม่เลยตั้งแต่ต้นนะครับ กรณีต้องการเซฟนะครับ เมมตัวนี้ผมให้พื้นที่เยอะ ดังนั้นสามารถใช้เซฟเกมได้นะครับ ผมให้แบบ หกสิบสี่ เมก ลงโปรแกรมแล้วมันจะได้มีพื้นที่ในการเซฟ ไม่จำเป็นต้องดึงออกก็ได้ แต่อาจจะมีเกมบางเกมไม่สามารถเซฟในเมมตัวนี้ได้ก็ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หรือถ้าคุณอยากจะใช้เมมเซฟของคุณเองนะครับ หรือเกมนั้นไม่สามารถเซฟเมมตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเข้าเกมแล้วนะครับ เข้าโปรแกรมใส่แผ่นเกม แล้วก็กดเข้าเกม เกมขึ้นมาแล้ว ดึงเมม GSM ออกได้เลยนะครับ มันหมดหน้าที่แล้วครับ หน้าที่เขาตอนต้นคือปรับภาพเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากเข้าเกมหน้าที่เขาเปลี่ยนเป็นเมมเซฟปกติ ก็คือใช้เซฟเกมได้ ดังนั้นเมื่อเข้าเกมแล้วดึงออกได้ครับเมม GSM แล้วก็ใส่เมมเซฟของคุณแทน หรือเมมไหนก็ได้แล้วแต่คุณจะเซฟเอามาเสียบแทนได้เลยนะครับช่องแรก เพราะมันหมดหน้าที่ แต่ถ้าคุณจะเล่นเกมอื่น หรือเกมใหม่หรืออะไรแล้วแต่เกมเก่า แล้วจะปรับภาพอีกคุณก็ต้องเอาเมม GSM มาเสียบคืนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า มันต้องทำทุกครั้งก่อนเข้าเกม ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วเครื่องเราจะเป็นสภาพแบบนั้นไม่เลย ไม่ใช่นะครับ อ่ารายละเอียดตามนี้นะครับ ดังนั้น เมื่อโชว์หน้า Mem Save พี ทู แล้วนะครับ กดปุ่มกากบาทเข้าไปอีกทีครับ มันจะโชว์ไฟล์ใช่ไหมครับ ไฟล์พวกนี้อย่าไปลบนะครับ อย่าไปยุ่ง อย่าไปลบ แม้กระทั่งจุดขาวๆก็ห้ามลบ ลบเมื่อไหร่บูตไม่เข้านะครับ กรณีใช้เมมตัวนี้ฮะ พื้นที่มันเหลือ สี่สิบแปด เมก เซฟเกมได้เยอะมากนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปลบเซฟก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากลบก็ลบได้นะครับ ตัวโปรแกรมอย่าไปลบ และอะไรคือตัวโปรแกรมอ่ะ และอะไรคือตัวเกมล่ะ ดูง่ายๆครับ ถ้าเป็นเซฟเกมมันก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์เกมนั่นแหละครับ หรือมันจะเขียนชื่อเกมบอกนะครับ เวลาคุณจะลบว่าเออ อันนี้เป็นเซฟเกมของอะไร นั่นลบได้ แต่อันไหนที่คุณไม่รู้จักแล้วไม่รู้มันคืออะไร ก็อย่าไปลบเท่านั้นเอง หรือจริงๆก็คือไม่ต้องลบก็ได้ เพราะพื้นที่มันเยอะนะครับ อ่า เมื่ออยู่ที่หน้านี้นะครับ ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องดันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่เลื่อนไม่ดันอะไรเลยนะครับ ผมไม่ลบเซฟไงครับ ผมไม่เลื่อนไม่ดันนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วก็ให้กดวงกลมถอยกลับ ถ้าของคุณเป็นกากบาท back ก็กดกากบาท แต่ของผมเป็นวงกลม กดวงกลมกากบาท เอ้ย กดวงกลมไปเรื่อยๆครับ กดไปจนกว่าหน้าจอจะมืดครับ อ่ะ แล้วหยุดกดครับ รอมันเข้าโปรแกรมอย่างเดียวครับ อันนี้อย่าไปกดนะครับ หน้านี้นะครับ ผมตั้งค่าไว้ให้ มันกำลังโหลดที่ผมตั้งค่า ถ้าคุณไปกดค่าคุณต้องตั้งเองใหม่หมดเลยนะครับ อยากตั้งค่าเองตั้งได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่อย่าเซฟแล้วกัน ค่าตอนนี้ผมตั้งให้ หนึ่งพันแปดสิบ ไอ มันเป็นค่าหลอกอะครับ จริงๆแล้วคือมันมีหลายค่ามาก แต่ผมลองค่านี้แล้วมือ ภาพมันโอเคสุดแล้วนะครับ คุณอยากจะลองตั้งเองก็สามารถตั้งได้นะครับ ถ้าอยากจะลอง แต่อย่าเซฟเท่านั้นเอง อาร์ สอง คือการกดเข้าไปเซฟ ดังนั้นคุณอยากตั้งค่าตั้งอะไรไปเลยครับ แต่อย่ากด อาร์ สอง แล้วกันนะครับ ถ้าคุณไปกดพลาดหรือกดผิด แล้วเข้าเกมแล้วมันไม่โอเค คุณบูตใหม่ มันก็จะเอาเป็นค่าที่ผมตั้ง แต่ถ้าคุณไปเซฟปุ๊บค่าที่ผมตั้งมันจะหายนะครับ อ่ะ คุณอยากลองลองดูได้เลย งั้นผมสอนคร่าวๆคือวงกลมนะครับ เอช ดี ที วี ก็คือปรับภาพเป็น เอ็น ที เอส ซี เป็น พาว พาวเป็น เอ็น ที เอส ซี นะครับ ก็คือเกมบางเกมเป็น พาว อยู่ คุณอยากเปลี่ยนเป็น เอ็น ที เอส ซี ก็ได้ เพราะเกม เอ็น ที เอส ซี ภาพไม่สวยเท่า พาว แต่ความรู้สึกผมคือมันเร็วกว่า เกมตัวเกมมัน มัน มัน มันเคลื่อนไหวเร็วกว่า พาว นิดนึงนะครับ แต่ พาว ภาพมันสวยกว่านะครับ สี่เหลี่ยมคือ เอช ดี ที วี ก็คืออันนี้ครับที่เราตั้งใช้กับ พี ทู กดไปเลยครับ สี่เหลี่ยมกดไปเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าวงกลมตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ ถ้ากดสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็เปลี่ยนค่า อยากลองค่าไหนก็ได้ครับ กดกดกดไปจนพอใจนะครับ ใส่แผ่นแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยนะครับ แต่อย่าไปเซฟนะ ถ้าเกิดคิดว่ามั่นใจเอาตามที่คุณตั้ง คุณจะเซฟก็ได้ กด R ที่สอง R กดปุ่มที่ อาร์ สอง นะครับ สามเหลี่ยมคือ วี จี เอ นะครับ จอคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดเพราะว่ามัน วี จี เอ นะครับ อ่า ผมไม่ได้ลอง test นะครับ อันนี้อยากลองลองเอง ซึ่งผมไม่ได้ลองนะครับ ผมมีแต่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ กากบาทคือ พี เอส หนึ่ง นะครับ พี เอส หนึ่ง คือเกม เพย์ วัน นะครับ ซึ่งผมไม่เอาเครื่องผมมาเล่นแผ่นเกม เพย์ วัน ครับ เนื่องจากแผ่น เพย์ วัน มันเป็นแผ่น ซี ดี ครับ เอามาเล่น หัวอ่านผมจะเสียเร็วนะครับ เพราะผมต้องใช้ลองเกมเยอะ ดังนั้นผมไม่ลองนะครับ ถ้าท่านคุณหรือใครอยากลองลอง แต่แนะนำว่า น่าจะต้องใช้แผ่นแท้นะ เพราะว่าการใช้ระบบนี้มันการเล่นกับแผ่นแท้ไม่ใช่แผ่นก๊อปนะครับ เพราะแผ่นก๊อปมันมีวิธีการใส่แล้วกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ แต่อันนี้เรารีเซ็ตไม่ได้แล้วนะ อันนี้ทำที่ผมเข้าใจนะครับ แต่อยากลองลองดูได้ครับ อ่ะ ถ้าเอาค่าที่ผมตั้งตามนี้เลย ไม่ปรับไม่อะไรแล้ว เอาตามนี้เลย ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ เปิดฝาแล้วใส่แผ่นเกมครับ แผ่นเกมอันนี้เป็น เพ ทู นะครับ ผมเอามาลองนะครับ ไม่ได้ให้ไปนะครับ จำได้ที่บอกได้ใช่ไหมขั้นตอนการบูตอ่ะมันมีเหมือนกันหมด แต่มันมีอยู่สองแบบ แบบเปิดฝากับปิดฝา ผมเล่นวิธีแรกก่อนคือปิดฝา ผมต้องเปิดฝาขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นนะครับ อ่า เสร็จ แล้วก็กดปุ่ม สตาร์ท ปุ่มเดียว ปุ่มอื่นผมไม่กดนะ ถ้าคุณไปเผลอกดแล้วคุณตั้งค่าคืนเดิมไม่ได้ คุณก็ทำการขั้นตอนบูตใหม่เลยนะครับ อ๋อ ลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือเครื่อง เพ ทู ปกตินะครับ เวลาเปิดฝาเราเล่นอยู่ แผ่นใส่อยู่ อ่ะ อันนี้เข้าเกมแล้วนะครับ เอาให้ดูก่อนนะครับ มันเข้าเกมแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองวิธีที่สองคือแบบเปิดฝาให้ดูนะครับ อ่ะ โอเค เข้าเกมแล้วนะครับ ปกติเครื่อง เพ ทู นะครับ เมื่อเปิดฝาแผ่นต้องหยุดนะครับ กรณีแผ่นคุณไม่หยุดใช้เมม GSM ผมไม่ได้นะครับ ซึ่งมันผิดปกตินะครับ คือผมบอกเลยว่าวิธีนี้ คือ เครื่องผิดปกติ ผิดปกติยังไงก็ในเมื่อมันยังเล่นเกมได้อยู่ ใช่ครับ มันเล่นเกมได้ เพราะแผ่นมันหมุนนะครับ แต่มันไม่เล่น มันจะเล่นเกมประเภทเปลี่ยนแผ่นไม่ได้ คือเราจะเปลี่ยนแผ่นสองไม่ได้ เพราะพอเปิดฝาเพื่อเปลี่ยนแผ่นมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะแผ่นมันไม่หยุด ตามหลักของ เพ ทู แผ่นต้องหยุด ถ้าแผ่นไม่หยุดแสดงว่ามันต้องมีสวิตช์ตรงนี้สองจุด ผมไม่แน่จุดนี้กับจุดนี้หรือเปล่า หรือจุดนี้นะครับ มันจะมีต้องอันหนึ่งอะที่มันหัก หรือมันค้างอยู่ มันจึงทำให้แผ่นไม่หยุด ซึ่งตามหลักจะเป็นเครื่อง เพ ทู หรือ เพ วัน สังเกตไหมครับว่าเปิดฝาแผ่นต้องหยุด เพื่อให้เราเอาแผ่นออก นะครับ อ่า อันนั้นคือปกติ ต้องแผ่นต้องหยุดนะ ถ้าเครื่องคุณแผ่นไม่หยุด อันนั้นคือผิดปกตินะครับ แต่ว่าเครื่องมันก็ยังเล่นเกมได้อยู่ปกตินั่นแหละครับ อ่า ผมลองวิธีที่สองให้ดูคือเปิดฝาทิ้งไว้ แผ่นผมเสียบไว้อย่างเดิมนะครับ จะใส่ก่อนไม่ใส่ก่อนก็ได้ไม่มีประโยชน์ อ่า ไม่มีผลครับ แต่ผมไม่เอาดึงออก เพราะว่าไม่อยากดึงเข้าดึงออก เสียบไว้อยู่แล้ว เปิดฝานะครับ เปิดเครื่องเลย ทำการขั้นตอนบูตเหมือนตอนแรกเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างแค่ตรงนี้เอง ฝาเปิดอยู่ ถ้าจะถามว่ารายละเอียดทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเปิดฝาปิดฝา อ่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันมีผล แต่มันมีผลจริงๆนะ ผมเคยลอง ลูกค้าบางท่านมามีปัญหาผมก็เลยให้เขาลองดูเขาก็หายนะ อ่า เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่หน้านี้นะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องเลื่อน ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ กดปุ่มกากบาทเข้าไปเลยนะครับ กด X ไปเลยนะ โชว์ Mem Save เพ ทู ก็คือ Mem GSM ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ กรณีคุณใช้ Mem ตัวนี้แล้วเล่นเกมเซฟไปเยอะๆ มันจะมีไฟล์เซฟเยอะใช่ไหมครับ ในเมื่อถ้าเรากดเข้าไปข้างใน มันก็จะโชว์ไฟล์โปรแกรมแล้วก็ไฟล์เซฟ ไม่จำเป็นต้องดูไฟล์ทั้งหมดนะครับ เสียเวลาครับ เกิดคุณเซฟไป สิบยี่สิบ เกม คุณต้องมานั่งรอมันโผล่ไฟล์ทีละไฟล์แล้วค่อยกดออกถอยหลัง ไม่จำเป็นครับ มันเป็นหลักของมันเฉยๆก็คือเข้าไปแล้วออก แต่ไม่ใช่เข้าปุ๊บออกปั๊บเลย เข้าไปแล้วสักพักแล้วค่อยออกนะครับ ดังนั้นวิธีการก็คือกดกากบาทเข้าไปมันกำลังโชว์ไฟล์อยู่ใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องให้โชว์ไฟล์หมด นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดวงกลมถอยหลังออกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมจะกดกากบาทเพื่อเข้าไปดูไฟล์ แล้วผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วผมจะกดวงกลมออกนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วผมก็กดออกได้เลย กดไปเรื่อยๆครับ จอดำแล้วหยุดกด แค่นี้เองครับ หลักมันมีแค่นี้เอง ไม่จำเป็นต้อง โอ้ มี ยี่สิบ ไฟล์ต้องดูไฟล์จนหมด แล้วก็มาถอยเหรอ เสียเวลาครับ ถ้าแบบนั้นมันคือมันเสียเวลาบูตมากนะครับ หลักของเขาคือขอให้เข้าไป แต่บางคนเข้าปุ๊บออกปั๊บเลย อันนี้มันเร็วไปนะครับ เปอร์เซ็นต์ติดมันก็เลยจะยากนะครับ งั้นนับแบบนี้ เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ เข้าหน้าโปรแกรมแล้ว แผ่นผมใส่อยู่แล้ว ถ้ายังคุณยังไม่ใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับ แต่ฝาผมเปิดอยู่ตั้งแต่ต้น ปิดฝาครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ อย่างเกมของผมเนี่ย มันได้ทั้งปิดฝาและเปิดฝาก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเจอเกมไหนที่ปิดฝาไม่ได้ก็ให้เปิดฝาแทนนะครับ ส่วนหน้าจอเกมอ่ะ มันจะออกเป็น wide screen ไหม จอยาวแบบนี้ไหม แล้วแต่เกมเลยครับ ไม่ใช่ทุกเกม อย่างผมลอง Dragon Ball ก็ไม่ได้เป็น wide screen นะ แต่ถ้าจะปรับได้ไหม ลองไปดูที่ทีวีครับ กับตัวเกมนะ option ก็มีให้ปรับไหมนะครับ แต่ตัวเครื่อง เพย์ ทู ปรับไม่ได้ครับ อ่ะ อย่างเกมเนี้ยมันเป็นจอ wide screen ครับ แต่ทีวีถ้าเรามันสามารถปรับได้อาจจะตั้งเป็นแบบ full screen หรือปรับเป็นสี่ต่อสาม อันนี้ก็ลองไปปรับดูนะครับ แต่ทีวีผมมันปรับไม่ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ขั้นตอนการบูตการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยว อ่า ผมปิดก่อน ตัว เมม GSM ไม่มีปัญหานะ ใช้งานได้ปกตินะครับ